ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอเป็นหนึ่งในตัวแทนของพรรคก้าวไกลที่จะอภิปรายสนับสนุนญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเสนอต่อคณะรัฐมนตรีดำเนินการตามที่สภามีมติในการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับญัตตินี้เป็นญัตติที่พวกเราฝ่ายค้านเห็นตรงกันครับ และมีผู้ตัวแทนของฝ่ายค้านเราสองท่านก็คือสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จากพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอ ผมเองจำเป็นต้องสนับสนุนครับ และจำเป็นต้องสนับสนุนว่าวินาทีนี้ที่น้องๆนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังฟังเราอยู่ข้างบนนั้นท่านกำลังอยู่ในหนึ่งในนาทีประวัติศาสตร์ เหมือนกับตอนผมเรียนปี 2 อยู่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เมื่อปี 2540 ที่มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับสสรที่เราเชื่อว่าเป็นหนึ่งในร่างรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับย่อมมีปัญหาหลายอย่างที่จำเป็นต้องแก้ไข แต่นั่นคือรัฐธรรมนูญที่มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนโบกธงเขียวในท้องสนามหลวงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สนับสนุนว่าเราจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ผมได้พูดในสภาแห่งนี้ครับว่าหลักการที่ท่านอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์เสนอใน Constitutionalism ซึ่งเป็นหนังสือที่นักกฎหมายทุกคนต้องอ่านพูดถึงความเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีอยู่ทั้งหมด5ประการด้วยกันหนึ่งก็คืออำนาจสูงสุดของรัฐธรรมนูญแต่เสียดายอำนาจสูงสุดของการเป็นรัฐธรรมนูญนั้นไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราฉีกแล้วฉีกอีกฉีกจนกระทั่งจำเป็นต้องใส่พุทธศักราชต่อท้ายในรัฐธรรมนูญไม่เหมือนกับในสหรัฐอเมริกาที่มีรัฐธรรมนูญมา200กว่าปีอาจจะมีการแก้ไขอยู่บ้างที่เรียกว่า amendment ก็เพียงแต่ไม่กี่ครั้ง สิ่งที่สองที่รัฐธรรมนูญที่ดีต้องมีครับก็คือการวางโครงสร้างของระบบสถาบันทางการเมืองต่างๆและผมเรียนมาโดยตลอดว่าความเข้าใจของประเทศไทยที่ผิดพลาดคือการแปลความในหนังสือมองเตสกิเออร์เรื่อง Spirit of Law แล้วบอกว่าอำนาจ3อย่างนั้นมีการแบ่งกันอย่างเด็ดขาดซึ่งจริงๆไม่มีอำนาจใดที่มีการแบ่งกันอย่างเด็ดขาด รัฐธรรมนูญปี 60 มีปัญหาประการสำคัญครับในการจัดวางโครงสร้างขององค์กรอิสระของที่มาของกระบวนการขององค์กรอิสระโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมพูดหลายครั้งว่าสถานะของศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรจะเป็นอย่างไร วันนี้เราคลางแคลงต่อที่มาของศาลรัฐธรรมนูญเราคลางแคลงต่ออำนาจเราคลางแคลงแม้กระทั่งว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกแยกหมวดออกจากศาลยุติธรรม แต่ทำไมถึงออกข้อกำหนดลงโทษคนที่ถูกอ้างว่าละเมิดอำนาจศาลได้ทั้งที่แล้วที่แท้จริงนั้นคือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเป็นอิสระและเป็นวิชาการต่อความเห็นต่อคำวินิจฉัยที่ไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวินิจฉัยในกรณีที่บอกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ที่ระบุแต่เพียงชายและหญิงเท่านั้นที่มีการสมรสกันได้นั้นไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญผมอยากฝากน้องๆนักศึกษาไปอ่านคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการแต่ละท่านยิ่งสะท้อนให้เห็นระบบชายเป็นใหญ่ในประเทศไทย รัฐธรรมนูญที่ดีต้องมีหลักการที่3ครับคือการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่เรียกว่า check and balance ต้องมีหลักการประการที่4ซึ่งในพวกผมแล้วถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งก็คือหลักประกัน สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน Absolute Right Privilege Right Limited Right ต่างๆนั้นต้องถูกจัดวางอย่างเหมาะสมแต่ต้องเคารพว่าทุกคนมีสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายต้องเคารพหลักประกันที่บอกว่าทุกคนนั้นต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยซึ่งหลักการนี้ไม่ค่อยถูกใช้หลักที่เรียกว่า nullum crimen nulla poena sine lege ที่อยู่ในมาตรา2กฎหมายอาญาและอยู่ในรัฐธรรมนูญนั้นก็ไม่ถูกใช้เท่าไหร่ ที่สำคัญครับท่านประธานครับรัฐธรรมนูญที่ดีนั้นข้อ5ก็คือหลักที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเมื่อนาทีนี้ครับ พระราชบัญญัติประชามติแบ่งการประชามติออกมาเป็น5แบบด้วยกัน แบบที่1 2 3ผมไม่มีเวลาพูดถึงครับเป็นแบบที่4กับแบบที่5แบบที่4นั้นคือการให้อำนาจต่อรัฐสภาในการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในเรื่องที่เห็นว่ามีความสำคัญต่อประโยชน์ของประเทศชาติ มาตรา9ประชามติข้อที่5ระบุว่าพี่น้องประชาชน 50,000 คนมีสิทธิ์เข้าชื่อในการเสนอให้คณะรัฐมนตรีทำประชามติซึ่งวันนี้ใน World Wide Web Reset ประเทศไทยก็มีการทำประชามติขอให้มีการแก้ไขและยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีผู้ลงชื่อไปแล้วกว่า 17,000 คนแต่ยังเหลืออีก 30,000 กว่าคนครับถึงจะเต็มตามจำนวน 50,000 คน ผมใช้เวลาต่อเนื่องจาก5นาทีไปอีกสักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า ด้วยเหตุที่กระบวนการประชามตินั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง และกระบวนการประชามตินั้นยังมีอีกหลายขั้นตอนครับไม่ใช่แต่เพียงสภาผู้แทนราษฎรเพราะในกฎหมายประชามติใช้คำว่ารัฐสภา ฉะนั้นการผ่านสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ไม่ได้หมายถึงวุฒิสภาจะเห็นด้วย การผ่านวุฒิสภาเห็นชอบร่วมกันเป็นรัฐสภาไม่ได้หมายถึงครม.จะเห็นชอบให้มีการทำประชามติ แม้กระทั่งครม.เห็นชอบให้มีการทำประชามติก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยว่าควรแก้หรือไม่แต่นั่นไม่ใช่หรือครับคืออำนาจของพี่น้องประชาชนที่เราบอกว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญซึ่งอำนาจนี้ถูกพรากไปจากพี่น้องประชาชนตั้งแต่ปี 2560 อย่างไรก็ตามครับฉะนั้น วันนี้ต้องให้เสร็จเด็ดขาดวันนี้ต้องให้แล้วเสร็จครับว่าสภาแห่งนี้ โดยตัวแทนของประชาชน500คน ลงมติให้ถึง500เลยครับที่จะสนับสนุนให้มีการส่งเรื่องนี้ในการทำประชามติเพื่อเป็นการปิดปากสมาชิกวุฒิสภา ว่านี่ตัวแทนประชาชนถึง500คนก็เห็นตรงกันด้วยเหตุผลที่ผมได้นำเรียนต่อท่านประธานครับผมคิดว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการคืนอำนาจอธิปไตยอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนให้กับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าวันนี้ที่ประชุมสภาแห่งนี้จำเป็นครับและ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายด้วยซ้ำซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ที่พวกเรามีหน้าที่และมีบทบาทที่จะต้องทำหน้าที่นี้ในสภาแห่งนี้ฉะนั้นไม่อยากให้กลับมาเสียใจในภายหลังครับเราใช้อำนาจหน้าที่ของเราในการลงมติเห็นด้วยกับการที่ให้มีการทำประชามติขอให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยตัวแทนของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งถัดไปซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยเร็ววันผมสนับสนุน 100% ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ